อัปเดตสถานการณ์อ้อย-น้ำตาล ปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุด โรงงานน้ำตาลเริ่มแจ้งปิดหีบอ้อย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ สำหรับปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับซึ่งอัปเดตข้อมูลล่าสุดในวันนี้นะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับที่เปิดหีบณปัจจุบันนี้54แห่งด้วยกันนะครับจากทั้งหมด58แห่งซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปิดหีบไปแล้วนะครับ4แห่งด้วยกันนั่นเองครับ โดยรวมนะครับปริมาณอ้อยทั้งสิ้นนะครับที่เข้าหีบอยู่ที่ประมาณ 75,140,000 ตันนะครับโดยแบ่งเป็นอ้อยสดนะครับอยู่ที่ประมาณ64ล้านนะครับ280,000 ตันและอ้อยเผานะครับอยู่ที่ประมาณ10,860,000 ตันนะครับโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ้อยเผาจะอยู่ที่ประมาณ 14.45% และอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ 85.55% นั่นเองครับ ในฤดูการผลิตปี 2567/68 นี้นะครับเริ่มเปิดหีบตั้งแต่ 6 ธันวาคมปี 67 นะครับมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 นะครับซึ่งมีโรงงานน้ำตาลแจ้งวันปิดหีบแล้วนะครับจำนวน 4 แห่งด้วยกันนะครับมีโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองสกลนครนะครับโรงงานน้ำตาลอุตสาหกรรมนะครับ TN ท่าหลวงและโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับโรงงานน้ำตาลเอราวัณหนองบัวลำพูนั่นเองครับและคาดการณ์ว่านะครับในช่วงวันที่ 10 จนถึงวันที่ 20 มีนาคมปี 68 นี้นะครับจะมีโรงงานน้ำตาลอีกหลายแห่งด้วยกันนะครับอย่างน้อยประมาณ 45 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับที่มีทั้งหมดนะครับ58 แห่งจะเหลือประมาณ 75% นะครับที่ปิดหีบอ้อยนั่นเองครับ ในหลายพื้นที่นะครับจำนวนอ้อยลดลงนะครับและใกล้จะหมดแล้วนะครับคณะทำงานการควบคุมผลิตประจำโรงงานในแต่ละแห่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนสถาบันชาวไร่อ้อยตัวแทนสอนนะครับที่ประจำโรงงานนะครับและตัวแทนโรงงานน้ำตาลนะครับจะมีการหารือร่วมกันนะครับเพื่อกำหนดวันปิดหีบอ้อยในปี 2567/68 นั่นเองครับ โดยอ้างอิงนะครับจากราชกิจจานุเบกษานะครับเล่มที่ 135 ตอนพิเศษนะครับ8 งบังคับใช้วันที่ 16 มกราคมปี 2561 นะครับระเบียบบังคับนะครับทางคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในปีพ.ศ. 2561 นั่นเองครับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องนะครับกับการต้องแจ้งวันนะครับปิดหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลนะครับโดยแต่ละแห่งต้องปฏิบัติตามระเบียบนะครับคือในข้อ 11 นะครับให้โรงงานน้ำตาลนะครับแจ้งวันสิ้นสุดนะครับการปิดหีบอ้อยในการผลิตน้ำตาลทรายนะครับต่อคณะกรรมการเพื่อให้เห็นชอบนั่นเองครับและให้โรงงานนะครับปิดประกาศนะครับไว้ในที่เปิดเผยนะครับณโรงงานของตนนั่นเองและทางสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ชาวไร่นะครับ ทราบถึงล่วงหน้านะครับไม่น้อยกว่า 7 วันก่อนวันสิ้นสุดการหีบอ้อยนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับที่คาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับอย่าเพิ่งกังวลหรือว่าตกใจไปนะครับในส่วนของทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับให้ประสานงานแจ้งไปกับทางตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับทั้งที่มีโควต้าหรือไม่มีโควต้าก็แล้วแต่นะครับประสานไปกับโรงงานโดยตรงได้เลยนะครับทางตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นนะครับจะเป็นคนประสานงานให้นะครับเพื่อดำเนินการในเรื่องของการ เข้ามาเก็บเกี่ยวนะครับในส่วนของอ้อยนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ